สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับ คลิปนี้เราก็มาต่อด้วยกลางค่ำกลางคืนกันแล้วละกันนะครับแล้วก็ฝนตกเพิ่งหยุดไปแล้วก็มีพรำนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำอะไรเราก็จะมานี่เลยครับ ตึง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  เจ้าต้น โมเสกนะครับ เป็นต้นไม้ที่ผมเห็นครั้งแรกแล้วคือต้องบอกว่า ชอบมาก นะครับชอบมากแล้วก็ผมไม่แน่ใจอย่างถ้าผมเห็นใบอย่างเงี้ย เห็นแสงเห็นอะไรไหมกล้องเห็นไหมครับกล้องมาถ้าไม่เห็นก็มาใกล้ๆก็ได้นะครับ นะฮะ ด้านหลังใบเขา จะเป็นเหมือนกับเบื้องโมเสสงานศิลปะนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย นี่หลังใบเนาะนี่ดูหน้าใบ หน้าใบก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วผมขึ้นภาพแทรกให้ดู นะครับทำไมเขาถึงเรียกโมเสกนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ใบเขาจะเป็นเหมือนกระเบื้องนะครับคือไม่ใช่กระเบื้องสิจะเป็นพวกกระจกหรือกระเบื้องเศษกระจกเศษหินสีอะไรมันเรียงต่อกันเขาเรียกว่างานโมเสกเหมือนงานพวกศิลปะ เห็นครั้งแรกคือชอบนะครับเราก็ซื้อมาก็3 เดือนกว่าละนะครับ3 เดือนกว่าว่าจะแยกกระถางตั้งแต่แรกเพราะว่าตอนซื้อมาเขาบอกว่ากระถางเนี้ยมันแน่นนะแน่นมากเลยไปแล้วไปแยกได้เลยสบายๆจนมันขึ้นแล้วก็ยุบมันขึ้นแล้วก็ยุบหลายรอบแล้วครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ โดนหอยทากนะครับ ขอบอกเลยว่าต้นเนี้ย หอยทากชอบมากหอยทากกินต้นอ่อนยอดอ่อนเป็นว่าเล่นหายเกลี้ยงไปหมดเลยอะนะตอนนี้หน้าฝนด้วยผมโดนลุมเลยอะแทบตายบอกเลยแทบไม่เหลือเพราะฉะนั้นต้องมาแยกไว้ก่อนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับโมเสกต้องบอกว่าเป็นพืชตระกูลคล้านะครับเราเรียกว่าบ้านเราจะเรียกว่าคล้าโมเสกนะครับผมก็ชอบนะครับอยู่สถานที่ที่เป็นแดดรำไรนะครับพื้นที่ที่เขาชอบอยู่ก็คือชื้นแต่ไม่แฉะมากจะเป็นสไตล์พืชหัวนะฮะเดี๋ยวเรามาลื้อดูกันว่า จะเป็นหัวลักษณะไหนแล้วเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าโดยข้อมูลแล้วคือเขาจะเป็นพืชหัวแล้วก็อาศัยแบบเป็นหัวคล้ายๆแบบหัวข่า นะฮะคือเลื้อยเป็นแนวนอนยาวแล้วก็แตกยอดขึ้นมานะครับจะเป็นประมาณนั้นเนาะ อยู่ในกลุ่มรู้สึกจาราซีเหมือนกันนะเป็นPrayer Plant นะครับในส่วนของตัวนี้ มาทีนี้เดี๋ยวมาดูวัสดุปลูกกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปผมก็พูดเลยพูดทุกครั้งว่าคลิปมันจะยาวไปแต่มันก็ยาวทุกที นะครับวัสดุปลูกผมจะใช้เป็นมะพร้าวสับนะครับ1ส่วนนะครับแล้วก็ดินใบก้ามปู2ส่วนนะครับใช้เยอะหน่อยนะฮะอย่างที่บอกเขาชอบชื้นแต่ไม่แฉะแล้วก็รากเขาค่อนข้างมีปัญหาง่ายนะครับแล้วก็ ตัวปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ1ส่วน นะใบก้ามปู2มะพร้าวสับ1ปุ๋ยคอก1ส่วนแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้จะเป็น แกลบเผานะครับแกลบเผา1ส่วนตัวนี้จะเอามา ช่วยผสมในเรื่องของ พวก ความชื้นกับการเชื้อรานะครับเพราะว่าตัวแกลบเผาคุณสมบัติของเขาเนี่ยหลักๆเลยคือเขาจะช่วยเรื่องของพวกเชื้อรา นะฮะคือป้องกันการเกิดเชื้อราได้ดีนะครับสังเกตว่าเวลาพวกเง่ากล้วยหรือว่าเพาะอะไรบางอย่างเนี้ยที่มีเกี่ยวกับเชื้อราที่ติดได้ง่ายเขาก็จะใช้แกลบดำนะครับในการผสม มาเดี๋ยวผมขออนุญาต ผสมก่อน ไม่รู้ดินจะพอหรือเปล่าแต่ว่ามีดินที่ผสมบอลรออยู่แล้ว ใช้3ส่วนนะครับง่ายๆ ถ้าใครถามหาถุงมือผมอีกก็อย่าลืมบอกว่าตอนนี้กำลังสั่งไปอยู่นะครับของยังไม่ได้ รู้สึกว่าจะมีคนทักเรื่องถุงมือบ่อยครับ เพราะฉะนั้นงานนี้เราก็จะเน้น ไอ้ที่ตักดินแล้วกัน แต่สไตล์ผมมันจะไม่ค่อยไอ้นี่ไง มันจะไม่ค่อยมันมือ ทีนี้เราก็ผสมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมคนกันนานเลยมันเยอะจัดนะมันไม่ค่อยไอ้นี่กระถาง เดี๋ยวมันไม่ไอ้นี่กันผมก็เลย ต้องใช้เวลานิดนึง นะครับ มาทีนี้ เสร็จละ ทีนี้เราเดี๋ยวเรามาลองรื้อกันดูถ้ากระถางเขาก็หนักมากเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรปลูกดินน่าจะเป็นหลักๆเป็นดินมั้งแต่ หนักมากคือผิดจากร้านต้นไม้ปกติทั่วไปอ่ะ จะค่อนข้างเบาไงกระถางนี่ใบหนึ่งนี่ยกปิวเลยอ่ะใหญ่กว่าเนี่ย ผมจะหาเรื่องรื้อก่อน เดี๋ยวอ่ะเพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนคือด้วยความที่เห็นต้นไหมครับ ต้นเขาก็จะเป็นก้านก้านก้านก็คือจะเป็นสไตล์คล้านะฮะ เนี่ยก็เราก็จะมีหลอดมีหน่อแทงออกมาคล้ายๆพวกต้นข่าต้นขิงอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นสไตล์นั้นนะสำหรับต้นเขา มาทีนี้ เดี๋ยวเรามาลื้อ ดูซึ่งผมก็จะจับ ว่า อุ้ยน่าจะเป็น ไอ้นี่อย่างเดียวเลยอะ ดูรากเขา รากเขาไม่ได้เยอะมากนะเท่าที่ดูเนี่ย คือรากไม่ได้เยอะมากแล้วก็ ถ้าให้แนะนำก็คือไม่ต้องใช้กระถางตูดลึกเท่าไหร่ครับ เขาดูจากเงาเขาแล้วเนี่ยครับนี่โผล่ไปรู้เห็นไหม อันนี้น่าจะเป็น มะพร้าวสับเล็กกับ พวกดิน นะครับ มา ทีนี้เดี๋ยวผมจะแยกเลยแล้วกัน ว่าเขาจะแยกเป็นแบบไหน โดยปกติแล้วพืช อุ้ยปุ๋ยเขายังอยู่เลยอะ พืชตระกูลคล้าเนี่ย เขาก็ปลูกยากพอสมควรนะ มีไส้เดือนด้วย อุ้ยรากเขาพันกัน นี่ไงเขาเป็นหัว นี่ เพื่อนเห็นไหม จะเป็นเหมือนหัวข่าเล็กๆสไตล์หัวข่าแต่ว่าเล็กมาก อุ้ย หักเลย ดังปักเลยหักเลย ผมก็จะแยกเลยครับ หักเลยเนี่ย หนึ่งกอผมจะแยกขยายพันธุ์ไว้เยอะๆครับ บอกเลยงานนี้ สไตล์ไหมเนี่ย สองกออีกหนึ่งนอ สามกอ ผมคนมือแรงตลอดอะ นี่จะเป็นเหมือนนี่ ชัดเจนเลยนะ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ตรงนี้ก่อน อุ้ย โอ้ รากเขาพันกันยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเลย ให้ดูอย่างนี้ใช่ไหม นี่จะเป็นเง่าเหมือนหัวข่าเลย ผมจะอุ้ย โอ้โหถูกไม่ได้เลยถูกหักก๊อบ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 เลย โหได้เยอะมาก แต่ผมเห็นคลิปพวกอินโดนีเซียคือ ใบหนึ่งตอนหนึ่งใบหนึ่งตอนหนึ่งเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวผมลองขยายไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็ ค่อยไปขยายเพิ่มดูซิว่ามันจะโตไวมากน้อยแค่ไหน เน้นกอสวยแล้วกัน เราก็เตรียมกระถางไว้แล้วครับ นี่นะอันนี้เอาไว้ตรงนี้แล้วกันกอใหญ่ แล้วก็กอใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่ แยกไว้ก่อน นี่ก็เล็กๆ อันนี้หนึ่งอัน แยกไว้ นี่ หนึ่งอัน อันนี้ หนึ่งอัน อันนี้ถังเดิม นี่เอาไงดีอะเอาไงดี <laughs> เราแยกใส่ถุงเล็กแล้วกันเนาะ หักเลย หลุดเลย เดี๋ยวจะมาแยกดูว่า ถ้ามันเป็นใบเดียวอย่างเงี้ยดูซิว่า มันจะ รอดไหม มันแตกจากเง่าอันนี้ใบคงจะแบบไม่มีเง่ามั้งเนี่ย ไม่แน่ใจ เดี๋ยวพวกนี้จะลองชำใบมันดูว่ามันจะได้ไหม1 2 3 4 5 6ไหนก็แยกไปละนี่ก็จับแยกซะให้หมด7 8 90เดี๋ยวผมจะแยกจุดนี้ไว้10ถุงแต่ต้องเอาไว้ที่หลัง เดี๋ยวมาทำให้เพื่อนๆดูก่อน เริ่มจากอันนี้เลยแล้วกัน ก้นกระถางก็คล้ายๆกับของผมที่รื้อไปเมื่อกี้เนาะอันนี้เป็นกระถางเล็ก ก็เดี๋ยวเราก็ใส่ ดินไปเลย นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า ถ้า เห็นผม เขาเรียกว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยออสโมโคสผสมไปเลยเนี่ยเหตุผลเพราะว่าเนื่องจาก ตัวเนี้ยนะครับก็คือเขาเป็นบอกว่าเป็นหัวแนวระนาบนะครับผมก็จะ ใส่ โรยไว้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ โปะดินไปนิดนึง นะครับ ช่วยให้รากเขาช่วยให้ปิดก่อน แล้วก็จะ ไหนล่ะ อันนี้ ก็จะช่วยน้องเขาแผ่รากนิดนึง วิ เอาไหนก็ไหนๆแล้วแยกไป แยกชุดเลยแล้วกัน แล้วก็โปรยดินไป โปรยดินไป ไม่ต้องใส่หัวเข้าไปลึกนะครับ เพราะเท่าที่สังเกตดูจากเมื่อกี้นี้ที่เราลื้อกระถางนะรากเขาพวกกระถางลึกๆแบบนี้รากเขาอยู่แค่ตรงนี้เองอยู่กับผมตั้ง4 เดือนน่ะคือถ้าเป็นต้นไม้ที่ลักษณะรากลึกแล้วอ่ะมันจะไปถึงก้นกระถางเลยแต่เนี่ยมันจะอยู่แค่นี้เองอ่ะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขากินไม่ลึก พอกินไม่ลึกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กระถางที่เป็นแบบว่าก้นลึกมาก ข้อดีก็คือจะประหยัดดินไปด้วยครับ กดข้างนิดนึง แล้วกระถางน้อยผมก็หมดแล้วซะด้วยนะผมคงต้องเป็นถุงต่อไปพวกชุดเล็กเห็นไปแล้วหนึ่งต้น กระถางเล็กก็ใช้หน่อเล็กก็ใช้ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ปุ๋ย ออสโมโคสเหมือนเดิม แล้วก็ โรยทับไว้ก่อน เพื่อไม่ให้โดนต้นโดนรากโดยตรง เพราะว่าพวก ดินหมักอะไรของเราอ่ะมันก็มีปุ๋ยอยู่แล้วพอสมควร นี่ก็จะมาจัดราก อันนี้ที่ผมไม่แช่น้ำยาเร่งรากหรือว่า พวกอะไร น้ำอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นเรามันไม่ได้มีปัญหาหรือว่าเป็นโรคอะไรเลยนะครับแล้วก็ ต้นเราเนี่ยคือ มัน เราทำสดๆแยกสดๆระยะเวลามันไม่ได้นาน ฉะนั้นต้นไม้เขาก็จะไม่ช้ำมากครับ ไปสอง ถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปผมครั้งแรกนะครับ ก็คือ ปุ๋ยเม็ด อันนี้ก็จะเป็นออสโมโคสนะครับ สูตร 13-13 นะครับ ซื้อหาได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เป็นปุ๋ยละลายช้า ที่ เหมาะกับพวกไม้ใบมากๆนะครับ เพราะว่าเขาจะ ค่อยๆปลดปล่อยสารอาหารนะฮะให้พืชไปใช้ได้แบบว่าทีละนิดทีละหน่อย นะครับ คือไม่เร่งรีบปล่อยว่างั้นเถอะ พืชก็จะไปใช้ได้นะครับ เป็นระยะเวลา 3 เดือนนะฮะ มาแล้วก็เดี๋ยวลอง กระถางใหญ่อีกสักหนึ่งกระถาง ใหญ่ไปไหมอ่ะ ลองดู เปลืองดินมากเลยกระถางใหญ่ ผมจะไม่ใส่เยอะผมจะใส่แค่นี้ผมจะไม่ใส่เต็มกระถางนะกระถางใหญ่ กระถางใหญ่ก็ ปุ๋ยประมาณ1ช้อนชาครับ ใส่ไปเลย เปลี่ยนทรงนิดนึง แค่นี้พอกระถางใหญ่ สี่เสร็จแล้ว นะฮะ อีกกระถางหนึ่งไหม กระถางเดิมเขาอีกกระถางหนึ่ง นี้ต้องใส่ มะพร้าวสับ ใส่ไปเยอะเลยเพราะว่า กระถางลึก ผมเก็บกระใส่กระถางนี้ไว้นี่ดีกว่า หรือว่ามันใหญ่ไป หรือยังไงเอาไหม หยวนหยวน อ้าว ว่าแล้วเชียว ได้มันอยู่ยาวนาน เอ๊ะ เป็นสองกอใช่ไหมเนี่ย อะไรนี่ใส่สองกอแล้วกัน นี่อาจจะเป็นแบบว่าเพื่อความสวยงามจัดทรงนิดนึง อย่างนี้ โอ้ เอ๊จะทรงสวยเลย นะครับทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นวิธีการปลูกนะครับเจ้าโมเสกนะครับคล้าโมเสกของเรานะครับหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าคล้าอธิษฐาน นะครับ ชื่อเขาเรียกยากผมจำไม่ได้ นะตอนนี้ก็ รดน้ำเลยรดน้ำผมก็จะผสม เหมือนเดิมอันนี้ผมผสมไปแล้วนะครับน้ำยากันเชื้อราตัวนี้ นะฮะแล้วก็ น้ำยาเร่งรากตัวนี้ซึ่งผมผสมไว้ล่วงหน้าก่อน หน้าแล้วล่ะ ก็ รดให้ชุ่มเลยครับครั้งแรก ถึงเราจะไม่ได้แช่น้ำยาเร่งรากแต่เราก็ ผมใส่ผิดอันใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราก็รด นี่ กระถางไม่พอแล้ว เสียดายน้ำมันไหลทิ้ง น้ำเป็นน้ำยาเร่งรากซะด้วย เรียบร้อยครับผม นี่เลยกระถางเลอะไปหรือเปล่า ดูไม่สวยงามเลยอ่ะ โอ้จะจบคลิปอยู่แล้วเนาะไม่รู้จะแบบว่าสวยงามอะไรทำไมอะไรยังไง <laughs> ว่าไปโอเค ไม่รู้จะทำทำไมให้คลิปมันยาวโอเคจบไปแล้วสำหรับการปลูกคล้านะครับ คล้าโมเสสเนาะ ก็เป็นต้นไม้ที่สวยงามนะครับเป็นไม้ฟอกอากาศที่ดูแล้วสวยงามมีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์ประจำตัวคือไม่เหมือนใครเลยจริงๆสำหรับใบเขานะฮะที่กับเหมือนการเอากระเบื้องหรือว่าหินสีนะมาต่อกันที่เขาเรียกว่าโมเสสงานศิลปะนั่นเองนะครับในส่วนของคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วก็หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังจะมาอีกแล้ว ไปละสวัสดีครับ